โอเคอยู่
มาเต้าเข้ามา สองคน
<laughs>
อ่ะ
โอ้ อุ่นเลยสองคน
อบอุ่น
ผ้าห่มสองคนก็ได้
เออ
สามคนก็ได้
นอนคนละนอนสี่คนก็ได้
โอ้ยดีเลย แล้วออกสีได้ออกอย่างอื่นได้
นอนสี่คนก็ได้
โอ้เนาะแบบให้ใครดี
พอดีเลยอุ้ม พอดีตุ้มแบบ
ไปเที่ยวเพิ่นขาย
อะไรบ่เตี้ย
คือได้เนาะ
คือเนาะ
ไปเด้อเด้
ขายไหม
อ บ๊ายบายลาไปกรุงเทพ
เจ้าได้เล่นมา ชื่อ600,000จะไปขายได้น่ะ700,000นี่จะขายเลย
คืนหนึ่ง300,000เพิ่นก็เจ้าขาย
นี่ไหน
แม่น
เออ
แฮงเว้านั่นบัด ได้กำไร
เออแห้งได้
สองพื้นก็ได้แต่กำไรนะ โอ
จับเบิ่งได้บ่
้
เพิ่งก็บ่เป็นหยัง
จับเบิ่งบ่
โดย
มานี่ของมือสบายกว่า
ซื้อนะ โอ
สวย้ก็ปีไกใหญ่ก็ปีไกหนาก็ปีไกกวน
คักเลยเฮ้ยเนาะ
พื้นเท่าไรนี่ไอ้
เพิ่งเลี้ยวส่งเลยป่ะ1 บาท200
200
พื้นเดียว200 บาท
200 บาทค่าเป็นชู้ชู้นึงไม่เพียงชู้ละพังบาท
ชุดละ1,000 บาท
หลายเพิ่ง
ชุดหนึ่งมีแต่พื้น
ไม่เพียงค่าไหลแล้วอยู่มาไหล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 ทื่อแล้วค่าไหลแล้ว
อืม
โอ้โห
เอาบาทนี่
เฮ้ย ชุดหนึ่งน่ะมีจักกันนะมีจักผืน
หลายเพิ่งหลายเพิ่งน่ะหนึ่งสองสวยๆงามๆสามสี่ห้า
โดยอ่ะ
ห้าเพิ่ง ตึ้งอยู่สองเพิ่ง น่ะตึ้งอยู่สองเพิ่งทิ้
โอ้
ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ตึ้งสองตึ้งสี่เพิ่งหมู่หลายพังนี่ก็พังปะ
จับพื้นอ่ะ
โอ้จักผืนนี่
สี่
11 พื้น
11 ผืน1,000 บาท
มีแล้ว
โอ
สี่เพิ่งจะถูกแล้วพี่น้องไม่
้ ฝนเข้าเงินกันเฮา
ปีการไม่สวยปีการ
คนละ 500 บาท
บัตรซื้อผืนเดียว200
ที่ไม่ส่งเลยเอาหลายซื้อเพิ่ง58 พัน80 บาท58 พัน
อ๋อ
อุ้มจริงๆผมอุ้ม
คิดว่า12
สี่ถุงสี่ถุงเอานะหมูปิ้งนะ
12ก็ได้บูดพุ่น
โอเคเอา สี่ถุงสี่ถุงสี่ถุงหมูแล้วถุง
เบิดพื้น
บ่เบาได้ก็บ่ได้มีเงินซื้อช่วยอ้ายได้เว้าเผื่อไว้คนอื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสี่สี่สี่ถุงเพิ่ง
12 ผืน 1,100
พันบาทสี่ถุงเพิ่งจะ80 บาท58 พันไปที่ไหนก็ซื้อไม่ได้ ถูกแล้วไม่ได้ตัวราคาส่งแล้ว
เฮ้ยน้องแต๋วบอกว่าน้องแต๋วนี่
เอา
น้องแตวได้ว่าอยากไล่เนาะ
แม่น
เอาได้อยู่
ไปเอิ้นดูฝนเบิ่งดูหั่น
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เพิ่น
เพิ่นอยากได้อันผ้าห่มนะ
สี่ถุงพันบาทกับสี่ถุงเพิ่งจะถูกแล้ว
เอาบ่ตรงนี้ฝากแน่นี่
ผมวิ่งสบายกว้างราคาส่งแล้ว
นี่
โดย อ่ะเนาะ
มีของมาเซอร์ไพรส์
เนาะ มีของสะพายนี่เด้อน้องแตวถามว่ามีแนวสะพายบ่นี่ เบิ่งเบิ่ง
ผมวิ่งสบายกว้าง
โอ้
กว้าง
ซื้อแต่แถมนี่บ่นี่ไอ้
ถงไม่ให้ถงไม่ผ้าหงไหม
โอ้ถุงมาให้
ตลาดเพิ่งเดียวขาย90 พันอันนี้เพิ่งจะขาย58 พัน58 พันถูกๆแล้ว
โอ้ย
อ้วนสบายกว่า
ครับ
ตุ่มอุ่น เนาะ
อ้วนผมอ้วนสบายกว่า
ตุ่มอุ่นคักปัญญังแบบว่าเฮามีเงินนี่ซื้อไว้แบบไปให้คนที่ว่า
เขาเลยว่าต่างหลายวันในคิดที่อยู่ เดี๋ยวเขาขายเข้าแล้ว
เออ
เดี๋ยวเขาขายเข้าก็ตังไหลแล้ว
แม่นแม่นแม่น
เอาเลยหนุ่ม เอา
เดี๋ยวถ้าถามเบิ่งน้องสาวก่อนว่าเพิ่นอยากได้น้องสาวแตวเนาะ
แม่น
โดยเอาไปพุ่นบ่ไปให้เพิ่นเบิ่งอยู่พุ่นบ่
แม่นพุ่นน่ะไปเฮือนเพิ่นพุ่นไป
ไปไป อ่ะไปเบิ่งอยู่พุ่นเอาตรงนี้เอาเด้อ
โดยโดยโดย
ไปเบิ่งอยู่เฮือนน้องแตวเบิ่งดูค่ะ
ไปเฮือนว่าเพิ่นว่าที่เพิ่นคือว่าอยากได้
อืม ไป อยากได้ เนาะนี่บ่น้องแตวว่าสิมีอันน่ะ ทีมงานมาเซอร์ไพรส์เพิ่นนะ
เอิ้นแม่น
คนแปลกหน้า อืม อ่ะไปพุ่นก็ได้ไปให้เพิ่นเบิ่งก่อนเด้อเนาะ
ไป มาพี่มาพี่
อืม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง แตว อันนี้ว่าเจ้าอยากได้นั่น
ยังนะ ตายยังนะ
บ่ไร
ผ้าห่ม
ฮะ
เบิดกระสอบมันแล้วเอาพันเดียวแล้วว่ะ
ขายก็ตั้งกระสอบเลย
สบายดีสบายดี
สบายดีสบายดีสบายดี
สมัยดี
สบายดีผ้าห่มสวยๆงาน
พี่มาโต้พี่ก็ได้ไอ้
อย่าเพิ่งนะเพิ่งก่อน
โดย
ไปโต๊ะบุกไป
ไป
มาเบิ่งมาเบิ่ง
มาโต้พี่
นี่เบิดนี่1,000แล้วว่ะ
ผ้าห่มผ้าห่มสวย
ทางงานทงเขา
แม่น
บ่ทงแล้วบ่ให้ได้ทงนะ
ทางทุกข้อ
คำเอาข้างแท้แล้วก็สิให้ไปจ้ะ
สวยสบายอุ่น เพิ่งเลี้ยวส่งเลยป่ะ เพิ่งเลี้ยวส่ง
คืนเดียว200 บาท
พังป่ะหมูแล้วพังป่ะ
บอกไปประมาณ100จักหนึ่ง
ไม่ถึงเลยแหละไม่ถึง
ไม่ถึงร้อย
นี่ก็พังป่ะ
ถ้าพื้นนี่ไอ้ทั้งเบิด
1 2 3 4 5 6 7 8 9 4เอา
พูน เบิดแล้วบ่อยู่นั่นนั่นหั่น
1,000
ขาดทุนจริงๆอ่ะ
10 12
เออเพิ่ง50,000ก็80 บาทไปที่ไหนก็ซื้อไม่ได้ ปีไก่ปีไก่ดูขาย9ผืน
อ๋อแถมเลยกระเป๋านะ
ป้อไม่ให้ไปผ้าห่มหมาอีป้อไปผ้าห่มหมาอี
เออ
เราให้ได้จัง
ถูกแล้วแล้วราคาส่ง50 บาท
ได้ให้นำบ่
500,000
นะ
500,000 500,000
ไม่มีหาเสียโคเชนโคเชนหา
6
6 6 6 6 6
โคเชน3โคเชน3
6 6 6
โคเชน3 30
6 6
ถ้า600,000แล้วสิเอาแล้วว่ะ
โคเชน3โคเชน3
เรามีเงิน600,000
โอเคขาดทุนกัน
เอาแม่เจ้า
เอาแม่
เอาแล้วเจ้าต่อเราแล้วบ่เอาได้นั่นได้เจ้า บ่ไรเออ
ขาดทุนจริงๆนะไม่ได้
ขาดทุนจริงๆ
เอาได้เอาได้บ่ไรเอ้ย
นิ่มอยู่ว่าผ่า
อันนี้คักอยู่ได้คักคักคักมันเป็น
หอดจักบ่
บ่ได้ถามเมียมือเมีย
เอาเจ้าก็600,000ก็อยากได้ก็คนละ300,000บ่แบ่งกัน
บ่ได้
คนละ
เจ้าสิชื่อให้สแตลบ่
บ่แล้วเจ้าต่อเนาะ
เจ้าต่อเนาะ
เอากระต่อเพื่อเจ้าได้นี่
บ่มีเงิน
เออข่อยต่อเพื่อเจ้านะ
เอาคำว่านั่นก็หารกันให้ว่าคนละหกพื้นพุ่น
50,000ไปใส่ก็ซื้อไม่มีขาดทุนนะไม่ได้ตัวนะถูกแล้ว ราคาส่งแล้วซื้อตลาดเพิ่งแล้วแค่90
อันนี้หั่นไอ้ตำเองบ่นี่ ไอ้ตำเองไอ้เฮ็ดเองบ่
เนี่ยคนจีน
คนจีน
明了อันนี้ลีแล้วพี่ก็อยู่นี่ข้างหลายที่แล้วแค่9ผืน10ผืนไม่มี10ผืน
บ่แม่นถามว่าอ้ายเฮ็ดเองบ่นี่บ่แม่นอ้าย
กับคนจีนเฮ็ดเราบอกอยู่กับคนจีนเฮ็ดเออ
เข้าใจเข้าใจ
ของคนจีน คนขายกับคนจีน
บ่ฮู้ว่าเงินพอหรือบ่
ขายหูเสียงหาได้ ให้หูเสียงทุน
บ่อยู่
บาท อันนี้ลงทุนเลยบ่
เอา เอา
เบิ่งเด้อ
เคาะ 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 อ๋อ มีใบแดงพร้อม
เงินบาทไหลแล้ว เงินบาท เงินบาทมีให้พันบาทเลย
บ่ เงินบาทนี่บ่ให้
โอ้ เงินบาทมันให้ส่ง อันนี้
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
หก
โอ้ เข้าใจ เข้าใจ
โอ้
บาทนี่
เจ็ด
เขามีเจ็ดอีก
เราสิแถมผ้า เราสิแถมอันนั้นถุง
แถมเอา แถมคุบนำ
บ่มี บ่มีบ่อนใส่ได้นี่
ผ้าห่มมา ไม่มีถุง
เราบ่มีบ่อนใส่เด้
เข้าใจ เข้าใจ
เจ้าสิซื้อบ่สแตล
เจ้าซื้อน้องอยากได้บ่ นี่คือบ่ได้มาบังคับเจ้าซื้อ คือมา
เจ้าอยากได้บ่
อยากได้ เอาไว้ขึ้นเฮือนใหม่
มีแล้ว เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจ
อ๋อ
เข้าใจ เข้าใจ
ลด 50,000 บ่ได้บ่
ไม่ได้ ขาดทุนตายแล้ว ไม่ได้โดนขาดทุนเนี่ย
เข้าใจ ขอถุง ขอถุง สาวแต๋ว
ขอถุง
ขอถุงเราก่อน
เราบ่มีถุงใส่ เราบ่มีถุงใส่ เอา ใส่ไง
ข้อยจื้อเจ้าได้แล้ว
เจ้ามาขาย ไอ้แบกมาโลด
พัง พัง
ไม่มีถุง ไม่มีถุง
เจ้ามาขายอยู่ในโฮงเฮียนมื้อนั้นนะ
บ่เป็นหยัง
ข้อยจื้อแล้ว
เออ หูเสียงห้าเราขายหูเสียง
13 ผืน มีแต่ 500,000 หนึ่งในโฮงเฮียนมื้อน่ะ
เอาแล้ว เอาอะไร เอาแล้ว เอาแล้ว เอา เอา
ข้อยจื้อแล้ว เจ้าขายอยู่ในโฮงเฮียน
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ไม่คือกัน อันนี้ใหญ่ ไม่มีหน่วย ไม่คือกัน ไม่ได้ตัว
ห่าน
เออ ไม่ได้ตัว
บัตรนี่ไล่ว่า
ไม่มี
500,000
เอ้า เขาชื่ออยู่
คนไก่กับ 500,000 อะ ไม่มี ไม่ได้ตัว อันนี้ไม่ได้ตัว ผมไม่ตัว ถูกแล้ว
ได้นี่
ฮะ หูเสียงห้าก็ขายหูเสียงตัว หูเสียงทุกนึกว่า ตัว 500,000 ก็ตัวไม่ได้
ลดอีกก็บ่ได้บ่
ขาดทุนแล้วพี่น้อง
เฮ้ย
หูเสียงตัวถูกแล้ว
บ่เป็นหยัง เอากระเป๋าแถมเลย เราบ่มีกระเป๋าใส่
แถมแล้วนะ ไอ้ใจ
นี่ ใจใหญ่ เห็นบ่ เห็นบ่
ขอถ่ายรูปหน่อย ขอถ่ายรูปหน่อย
เออ โอ้ย เบิดพืชใหญ่ซำนี้ใจ
ฮัลโหล คนละรอด ว่าสิพูดแล้ว กูบ่อีก
เนาะ เอาเสียแล้วแถมประตูได้เนาะ
เจ้าฮะ ฮะ คันแถมกับ
เอาใส่ เอาใส่ เอาใส่นี่ไว้
คันเจ้าแถม
เจ้าหน่อยเราจับมืออีก
คันเจ้าแถมกระเป๋าได้แอวเจ้านะ ข้อยสิให้ 650,000
ใส่ไปนี่ ไปเลย โอ้ย โดย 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 เก๊ เก๊ ขอบใจหลาย
เราฝึกไปเด้อเนาะ
โอ้ ได้กระเป๋าใหญ่ใส่เครื่องอีกบาท
คำซั่นก็บ่ได้กระเป๋าเนาะ
โอ้ ตื้อจนได้เนาะ
มาให้เบิ่งเนาะ เอาเลยอันนี้เนาะ
เตรียมไว้ขึ้นเฮือนใหม่
เตรียมไว้ขึ้นเฮือนใหม่
เลย
อ๋อ
เคาะกระเป๋าเลย
เคาะกระเป๋าเลย
มีเงินเจอพัน
ใส่ตน
นั่นเด้ ยังแสน ยังแสนปลาย
เหลือแสนปลาย
เอามาช่วยก่อน
เออ เอาซอย ซอย ซอย ซอย
ช่วย สิช่วยน้องเท่าไหร่เด้อแต่เด้อ
เออ
ซอยน้องเพิ่นครับบัดนี้
เอาซอยแล้วเจ้า ไผบอกให้ยั่วเราซื้อ
ມີເງິນຢູ່ 100,000 ບາດນີ້.
ມາທາງນີ້ 1,000.
ໂອ້ຍ ບໍ່ໄລ ເຈົ້າກະເຮັດໂພດເນາະ.
ເອື້ອຍຊ່ອຍ 100,000.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍມີ 20,000 ໜຶ່ງ.
ເອົາ ແຕ່ມີ
ມີຊ່ຳໃດຊ່ຳນັ້ນນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນ ບໍ່ມີກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ.
ບໍ່ມີກໍບໍ່ເປັນຫຍັງ ແມ່ນ ຄືຊ່ອຍນ້ອງເພິ່ນຊື້ຜ້າຫົ່ມ.
ແມ່ນ.
ຄືນີ້ກໍຄືບໍ່ຮູ້ດອກວ່ານ້ອງແຕວຊິເອົາ.
ແມ່ນ.
ກໍໄດ້ຍິນວ່າເພິ່ນວ່າເຄີຍຢາກວ່າຢາກໄລ່.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າມາເບິ່ງວ່າດຽວວ່າໃຫ້ເພິ່ນຊື້ຜືນໜຶ່ງສອງຜືນກໍໄດ້ຫັ້ນນະ.
ແມ່ນ.
ອ່ະ ທາງບໍ່ໄດ້ກໍຊ່ອຍ 100,000.
ບໍ່ ໂອ້ ນີ້ 110,000 ເລີຍເຫລອ?
110,000 ບາດນີ້
101,000. ແມ່ນ.
221,000.
221,000.
221,000.
ເທົ່າກັບນ້ອງແຕວເສຍອັນນັ້ນເທົ່າໃດບາດນີ້?
ເສຍ
ເສຍ 600,000 ເນາະ 600,000 600,000 ເສຍຢູ່ 400,000 300,000 ປາຍ 300,000
300,000 380,000 ເນາະ.
ບໍ່ຮອດໄດ້ 380,000.
ແມ່ນ 380,000 ຮະ.
379,000.
ຍັງມີ 79 ອີກ. ໂອ້
ແສນ
ແມ່ນ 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 ແມ່ນ. ເອົາ
ຄືວ່ານ້ອງແຕວຊື້ຜ້າຫົ່ມ 12 ຜືນ
ແມ່ນ
379,000.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍຕໍ່ກິນນີ້ກະ
ຢ່າໄປ
ເມຍຂ້ອຍກໍຢາກໄດ້ຢູ່.
ຖ້າວ່ານ້ອງແຕວບໍ່ເອົາ ເຈົ້າຊິເອົາ.
ແມ່ນ.
ໂອ້
ຢ່າໄປເວົ້າທາງໃດເດ້ເນາະ ອັນ 12 ຜືນ 30 ແລ້ວເຮົາກໍຊິຕາມມາອີກເດ້.
ເອົາໄດ້
ຄືບໍ່ໄດ້ບໍ່ເນາະ.
ໄດ້
ໄດ້.
ເອົາ ຢູ່ຫັ້ນເຂົາຊື້ 500,000 ໄດ້ຢູ່ໃນໂຮງຮຽນນະ.
ແຕ່ມັນຜືນນ້ອຍໄດ້ລະວ່ານະ.
ບໍ່ໄດ້ນ້ອຍ ອັນນີ້ແລ້ວ.
ໄອ້ຢູ່ບ້ານໂພນສິມນັ້ນ
ລາວ
10 ຜືນ 1,000
10 ຜືນໄດ໋.
10 ຜືນ 1,000.
ມື້ວານນີ້ຂ້ອຍເຫັນເຂົາຊື້
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນມື້ວານນີ້ໄດ້ ມື້ເຊົ້ານີ້.
ມື້ເຊົ້ານີ້ເນາະ.
ແອຊື້.
ແມ່ນ.
ແຕ່ວ່າເລື່ອງຜືນນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ວ່າຜືນນ້ອຍ
ແບບດຽວກັນ ຂ້ອຍບາຍແລ້ວ.
ອຸ່ນຄັກໄດ້ຜ້ານີ້ນະ ຈັບ
ແບບດຽວກັນ ຂ້ອຍເບິ່ງແລ້ວ.
ຈະວ່າຂາດກວ້າງໆ ຈິງແປ້ງຢູ່.
ບໍ່ ລະພື້ນຂ້ອຍເບິ່ງຢູ່ ຈັກໄດ້ລະຜືນໃໝ່.
ສົ່ງຄືນນີ້ເນາະ.
ຈົ່ງໄດ້ ລາວພ້າວໄລ່ ລາວພ້າວແລ່ນເລີຍຫັ້ນ.
ແລ່ນໄລ່ລັດທາງຫັ້ນແຫຼະ.
ຈັກຊິທັນແລ້ວຫຼືບໍ່? ເດ້
ເມືອແລ້ວຈັກເດ້.
ງາມໆ.
ໂອເຄຢູ່.
ມາແລ້ວ ເຂົ້າມາ ສອງຄົນ.
<laughs>
ໂອ້ ອຸ່ນເລີຍ ສອງຄົນ.
ອົບອຸ່ນ.
ຜ້າຫົ່ມ ສອງຄົນກໍໄດ້. ສາມຄົນກໍໄດ້.
ນອນຄົນລະ ນອນສີ່ຄົນກໍໄດ້.
ໂອ້ຍ ດີເດ້ ແລ້ວອອກສີ່ໄດ້ ອອກຢ່າງອື່ນໄດ້.
ນອນສີ່ຄົນກໍໄດ້.
ໂອ້ເນາະ ແບບໃຫຍ່ຄັກອີ່ຫຼີ.
ພໍດີເລີຍ ອຸ້ມ ພໍດີຕຸ້ມແບບ
ນ້ຳບຸນທີສອງ
ຍາມໜາວເນາະ.
ຜືນໜຶ່ງ
ພັບ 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 ໃສ່ກັນພັບ.
ອຸ່ນ ອຸ່ນຜ້າແນວນີ້ນະ.
ປະມານ 70 ປາຍພັນ
ກະ
ສ່ຳກັນເນາະ.
ແມ່ນ ແປດ ລະວ່າ 90 ລະວ່າ.
ເອົາປິດນ້ຳກ່ອນ ປິດນ້ຳກ່ອນ. ອ່ະເນາະ.
ໄປຫົດຜັກເລີຍ.
ໄດ້ຜ້າຫົ່ມໃໝ່.
ຫົດຜັກໄດ້ໄປເບິ່ງແນ່ ນານຜັກແລ້ວຂ້ອຍສັ່ງໃຫ້ລາວຖອນເບິດເລີຍ.
ວ່າ
ຖອນນີ້ຍັງ
ເພໍ່ງຢູ່. ເອົານ້ຳເນົ່າໄຫຼລົງຫັ້ນ ຈະເພິ່ນໄປຕັນນ້ຳ ນ້ຳມັນຂັງຢູ່ຫັ້ນ ເນົ່າເບິດເລີຍ. ລ້າງລົງຫັ້ນແຫຼະ ມັນຖືກກັບຜັກນະ ໃຫ້ລາວລົກອອກເລີຍຜັກກາດ.
ລົກຖິ້ມເລີຍ.
ບໍ່ໄດ້ລົກຖິ້ມນະ ລົກຂັ້ນສຸມຜັກນີ້ນະ.
ໂອ້ ແມ່ນແລ້ວເນາະ.
ໄປຊິລົກຖິ້ມເນາະ.
ເພາະວ່າເຮົາຫຼົກອອກແລ້ວເດ້ ເຮົາຈຶ່ງປ່ອຍລົງ.
ພັບໄວ້ກ່ອນບາດນີ້
ພັບເປັນຄືເກົ່າຢູ່ບໍ່ບາດນີ້? ອ່ານອັນສັ້ນອັນຍາວແລ້ວບາດນີ້.
ແຕ່ວ່າເຂົ້າລັອກເຂົ້າຫ້ອຍມັນຢູ່ບໍ່ນີ້ບາດນີ້ ບໍ່ເຂົ້າຢ່ານະ.
ພໍດີມື້ແລງກໍຕຸ້ມຄົນລະຜືນເລີຍ.
ເອີ
ມີຢູ່.
ໃຫ້ລັອກມັນແບບໄຮ້ບາດ
ນີ້ກຽມໄວ້ຫຼານຫຼາຍຄົນ. ຢ້ານແບບເຮືອນແລ້ວ ແລ້ວເຂົາເຈົ້າມາຫຼິ້ນນຳ ຊິບໍ່ມີຜ້າຫົ່ມ.
ມາຫຼິ້ນແລ້ວກໍໄລ່ເມືອເລີຍ.
ນອນຕິ.
ເຈົ້າກໍບອກ
ຂ້ອຍບໍ່ມີຜ້າຫົ່ມ ເຈົ້າບອກເອົາຜ້າຫົ່ມມາ ຂ້ອຍບໍ່ມີແລ້ວບາດນີ້.
ເຈົ້າຖືຜ້າຫົ່ມມາເລີຍ ມາຫຼິ້ນນຳຂ້ອຍ.
ເນາະ ບໍ່ໄດ້ຄືເກົ່າແລ້ວບາດນີ້.
ຫົ່ມກະທາງທີມງານຊື້ໃຫ້ກະສາມຜືນ.
ເອີ ຕົວນັ້ນເປັນຜ້າຕະໂຕແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ຜ້າຜືນໃຫຍ່
ເປັນຜ້າແບບເຮົາຮ້ອນ ແມ່ນ ໜາວນະ ຫົ່ມໄດ້ເນາະ.
ມັນແບບພີ່ນ້ອງຫຼາຍນະນີ້ ຕິມໃຫ້ຄົນລະຜືນລະຜືນ.
ກັບຊັກກໍສຳບາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ງ່າຍ.
ຊັກກໍສຳບາຍງ່າຍ. ປ້າ ໄດ້ວ່າດີໃຈນຳນ້ອງແຕວເນາະ ໄດ້ກະສອບ
ໄດ້ກະສອບ
ບັກໃຫຍ່ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພາຍເບິ່ງດູ.
ພາຍອະໄລບໍ່ເຕ້ຍ?
ຄືໄດ້ເນາະ.
ຄືໄດ້ເນາະ.
ໄປເດີ ບາຍບາຍ ລາໄປກຸງເທບ.
ເຈົ້າໄດ້ເລີນວ່າຊື້ 600,000 ເຈົ້າໄປຂາຍໄດ້ນະ 700,000 ນີ້ ເຈົ້າຂາຍເລີຍ.
ຜືນໜຶ່ງ 300,000 ເພິ່ນກໍເຈົ້າຂາຍ.
ນີ້ໄດ໋.
ແມ່ນ.
ເອີ
ແຮງເວົ້ານັ້ນບາດນີ້ ໄດ້ກຳໄລ.
ເອີ ແຮງໄດ້
ສອງຜືນກໍໄດ້ ໄດ້ກຳໄລນະ.
ໂດຍ.
ເພາະວ່າທັງໝົດມີ 10
ຍັງຈະມີ 12 ຂາຍຜືນລະແສນ.
ບໍ່
ມີ 12 ໄມ້.
ໄປຂາຍ 12 ຜືນ.
ກິນກຳໄລໄວໂພດດອກ.
ໄປຂາຍໃຫ້ເມຍວ່າໄລເດີ.
ຂາຍເມຍວ່າໄລ ຜືນລະ 200,000 ກໍໄດ້ນະແຕ່
ໂອ້ຢູ່ ບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເຈົ້າກໍໄປຂາຍຕອນຜົວລາວບໍ່ຢູ່.
ແມ່ນ.
ຍົກໄອ້ວ່າໄລອອກໄປຊື້ເຄື່ອງໃຫ້ວ່າໄລ ຊື້ນັ້ນໃຫ້ແດ່ ກໍໄປເລາະຂາຍໃຫ້ເມຍລາວບາດ.
ເອີ
ຊື້ຊອຍ
ເມຍຂ້ອຍລາວໂທຖາມຂ້ອຍກ່ອນໄດ໋.
ແມ່ນເນາະ.
ບໍ່ເຮີ້ຍ ພະ
ເອີ
ເອົາບໍ່ຫຼາຍກໍເອົາ 10,000 ບໍ່.
ກໍນ້ອງແຕວກໍນັດກັນບອກວ່າ ໄດ້ຍິນຜົວເຈົ້າເວົ້າວ່າເຈົ້າຊິບໍ່ໃຫ້ເຈົ້າຊື້ຜ້າຫົ່ມ ທີ່ເຈົ້າຊິຊື້ ເຈົ້າບໍ່ຕ້ອງໂທຖາມຜົວເຈົ້າເດີ. ຊື້ນຳຂ້ອຍກໍໄດ້.
ເອີ ຮຽບຮ້ອຍ
ຮຽບຮ້ອຍ ວາງແຜນໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ຄັກແນ່ເດ້.
ເນາະ. ກະອັນນີ້ຢູ່ໆ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະເພິ່ນກະຍ່າງເຂົ້າໄປຫາເນາະ ຢູ່ເຮືອນນ້ອງນ້ຳຝົນ. ກະຖ້າມີເງິນກະພໍຊື້ໄວ້ຢູ່ເດ້.
ແມ່ນ.
ຊື້ໄວ້ໃນຄອບຄົວເຮົາ ແບບຄືນ້ອງແຕວເວົ້າ ຍາດຕິພີ່ນ້ອງມາຢ້ຽມມາຢາມ ແບບຄືເຮົາເອົາຜ້າຫົ່ມໄປຕຸ້ມໃຫ້ ບັດເອົາໄປໃຫ້ກະຕຸ້ມ ເວລາເຂົາເຈົ້າເມືອ ບັດຂີ້ຄ້ານຊັກແລ້ວ ບັດມັນຜືນໃຫຍ່ເນາະ.
ໄຄແນ່
ອັນນີ້ໄຄແນ່ນີ້ ເພິ່ນຫົ່ມແລ້ວ ເພິ່ນເຊັດຂີ້ມູກກໍຢ່າ ເພິ່ນມັນຊັກງ່າຍ.
เอามันย่อง่ายแล้วเป็นโนทาเอ้ย
มันบ่หนัก
แม่น
ถ้าผ่าประตูนี่ปั้นเครื่องก็ไปได้แล้วผ่าประตู
หนัก
มันใหญ่ มันหนัก มัน
อันนี้พอดีฟาดใส่ตามกำแพงนี่
ได้เลย
<laughs> อันนี้คือว่าง่ายว่าแบ่งกันใช้แบบว่าในครอบครัวมันก็ง่ายเนาะ โอ้ คุณน้องชายก็ได้ยิ้มเป็นแป้นอยู่ทางนั้นเนาะ ว่าเบิ่งผ้าห่มงามบ่น้อง
มาเบิ่งอยู่เนาะ
ผ้าห่มงาม
งาม สีงาม
สีงามแบบมีครบสีเลย
สีฟ้า หวานแหวว
สีหวานแหววก็มี
จะช่วยกันคนบล็อกขึ้นบ่ เฮ็ดแล้วตอนห่มๆ นี่เนาะ
เออ
คนเย็นไว้ เอาผ้าห่มไปไว้ก่อน
ไปเก็บเลย
ขึ้นรถได้จากผืนนี่
เอาบ่
บ่ มีอยู่ ว่าหยอกไปซื้อ
เลย
จะเอาให้เลย
มันก็ซ้ำบ่ได้ซอยซื้อแล้วเนาะ
ซอยเอาแล้วนี่
เออ ซอยซื้อแบบสีนั่น ไปกรุงเทพฯ กันเด้อ
ตอนหลังไมค์จังเว้ากัน
อะไร ตอนหลังไมค์จังเว้ากันเถอะนะ
โอ้
ไว้เฮือนนั่นเลยบาดนี้ อ่ะเนาะ ได้ผ้าห่มไว้พี่น้องเอ้ย ทั้งน้องแต๋วไว้เลย เอานั่นน้องมานอนอยู่ไส เจ้าเด้อค่ะ
น้องไผ่นอนอยู่พุ้น น้องชายนอนอยู่นี่ก็พอ
โอ้
ทางนี้ก็ซ้ำ ทางนั้นก็ซ้ำ
น้องชายกับอัน กับพ่อหันนอนอยู่นี่
โดย แล้วก็หลานก็นอนนี่
ผู้ใหญ่เห็นบ่
โดย
แต่อันน้องไผ่นอนกับเจ้า
โดย กับพ่อน้อยหั้น
กับอันน่ะขี้ดื้อหั้น
โดย เมื่อเช้านี่เพิ่นกอดผิด เพิ่นไปกอดน้าสาวเพิ่น
ไปได้จั่งใด บ่ตกใจบ่
โดย ตกใจยังไง เพิ่นสิว่า เอ้า บ่ได้มานอนข้าง
เออ เบิ่งดูหม้อต้มหน่อไม้นะ มันบกเบิดแล้วบ่ เนาะ ใช้จะลกผักกันนะ บ่ได้บ่นะ ลกผักอันนี้บ่ เบิ่งก่อน สั่งลกผักถิ่มเลยเหรอวะ ก็ว่าอยู่เอื้อยก็มาก็บ่ได้ท่วงเนาะ
กกมะฮุ่งกำลังเกิด
เอาไปคั่นส้มโลดน้องเอ้ย
โดย
เพราะว่ามันแก่เลย จะไป
กันสิเหลือก
เออ เฮานี่เอาไปอันนั้น อันซอยกันเด็ดส้มกับน้องไผ่เจ้าค่ะ แล้วก็ไปนะ ถ้าสิปลูกหั่น เอาไปเด้บัดนี้เนาะ เบิ่งก่อน อ่ะ เนาะ พอดีเพิ่นโทรมาผิดเบอร์เมื่อกี้นี้เพิ่นพี่น้องเอ้ย มันบ่งบ่ได้แล้วเนาะ มันแก่เดี๋ยวมีแต่ไปคั่นส้มโลดนี่นะ แต่ตากไว้สิมันสิเหี่ยวแล้ว จะบ่เอาใส่คุไว้ ใส่คุดำๆ นะ แล้วก็ไปส้ม
ล้างก่อนบ่ หรือว่าเด็ดก่อน
เด็ดก่อนแล้วว่าจังล้างละ หรือว่าสิล้างก่อนก็ได้ จะเอาไปเด็ด จังบ่เปื้อน ไปเตี้ยเอ้ย เฮ็ดดู ผัก ลกผัก <laughs> ลกผักไว้ตากแดด อ่ะเนาะ เมื่อกี้นี่เพิ่นเอาผ้าห่มมาขายให้ทางน้องแต๋ว ให้พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็เคาะเงินใส่ ยังเหลือเงินอยู่แสนปลาย ก็ถามเพิ่นว่าอยากได้บ่เนาะ ถ้าว่าบ่อยากได้ก็บ่เอา ว่าเพิ่นว่าอยากได้ ทางเฮาก็มีส่ำที่ว่าเฮาซอยได้เนาะ ซอยเพิ่นคนละแสนเมื่อกี้นี่ ก็ถ้าว่าน้องแต๋วเพิ่นออกอยู่ 300,000 ปลายเมื่อกี้นี่ ก็ผักกาด กินกับป่น กับป่นกบป่นเขียด หรือว่าไอ้ อีหยังเพิ่นเอิ้น ตำหมากแปะ
สิถึกเด้อ
จังพ่อเนาะ นั่นมันตันเนาะ คิดว่าบ่มีฮูเอาลงนะ เอ้ยก็บ่ได้สังเกต ถามเจ้าว่าน้ำบ่ลงบ่ไหลบ่ เจ้าว่าลงบ่ไหล เอ้า คือว่าแปลกแท้ว่าน้ำลงบ่ได้ เสร็จชนะเจ้าของแพงแล้ว นั่นน่าจะว่าทีมงานสิมาเซอร์ไพรส์เจ้า เซอร์ไพรส์ได้ให้เจ้าเสียเงินนะ
คิดแปลกๆ แต่สาวโอน
เออ ยังบ่ได้ฮู้ได้ว่าสิมานั่นนะ เพิ่นสิมาขายเสื้อผ้าห่มผ้าแพรให้ แต่ก็เสียก็บ่เป็นหยัง เสียแล้วเฮาก็ได้ของไว้เนาะน้องเนาะ ในเฮือนในซานเฮา ถือว่าเป็นสิ่งของในเฮือน เอื้อยก็มักซื้อได้อยู่เฮือนอยู่ซาน มักไว้ แต่ตู้ใส่เสื้อผ้าเอื้อยนะ ตู้ใส่เสื้อนี่สอง แต่ตู้ใส่อันหมอนนั่นสี่ ตู้แว่นนะ จนบ่มีหม่องวาง
เฮาอยากได้ผ้าห่ม
ส่วนหลายหั่น
ผ้าห่มนี่หลานเฮาหลายอยู่ บัดเขาเจ้ามาหมดหั่น เฮาบ่มีผ้าห่มให้เพิ่น หลายคนอยู่
โอ้ แต่เก่าเขาก็มาดิ้นนำอยู่บ่
แม่น
แต่มาบัดมันบ่มีหม่องเฮือนหม่องนอน เดี๋ยวมาแล้วก็เมือ
แม่น
คือน้องมาสิได้มีผ้าห่มอยู่บ่
มีอยู่
อ๋อ
ทางทีมงานซื้อให้ก็สามผืน ซื้อให้สองผืน มื้อนั้นเฮาขอนำบ่ลีบ่ เพิ่นมาให้ผืนหนึ่ง
ขอนำบ่ลี
โดย
อ๋อ ได้
เพิ่นว่าคนอื่นหันขอผู้บ่าว แต่เฮาขอผ้าห่ม
จะขอผ้าห่ม
โดย ขอผ้าห่ม
ดีแล้ว ฮู้จักจะซื้ออันในเครื่องเฮือนเครื่องซาน มันกะสิได้ก็สำบาย ไว้ในใช้ในครอบครัวเฮานี่แหละ
โดย
บางคนนี่มีแต่อยากดิดเงินดิดคำ เอาเงินให้ไปก็บ่มีคุณค่า นี่คือเจ้าก็ได้เงินจากที่ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยมาแบบแทนหรือว่าทางเพิ่นยื่น 40 50 หรือว่าแสนเนาะ ก็เก็บออมไว้
เฮาก็ว่าสิให้พ่ออยู่ แต่ว่าเฮาก็ซื้อผ้าห่มแล้ว เฮาก็เลยอดก่อน
บางทีก็ให้ลาวเนาะ บางทีมีก็อีตนลาวแหละ
บางเทื่อเฮาก็ให้อยู่
ถ้าเป็นตาอีตนนะ พ่อเจ้าเป็นคนที่แบบบ่เว้าบ่น่ะ ลาวไปไสตอนนี้
เอาหลานไปเล่น เกิดลายอยู่ บ่ฮู้ เวียบ่ฮู้
เวียงใช่นะ เวียต้นหน่อไม้บ่
โดย
เนาะ จะไปให้น้องแต๋วเพิ่นล้างแล้วก็เด็ดส้ม คั้นส้มผัก
โดย
บ่ได้กิน คั้นเป็นอยู่บ่จ๊ะ
เป็นอยู่
คั้นเป็น แต่ว่ากินสิเป็นจั่งใดติ
โดย บ่ฮู้ บ่เตียงฝากมาแต่ไทย
เอ้ย น้องไผ่มาได้ สิมาเด็ดผักซอยบ่เนาะ เบิ่งหม้อหน่อไม้มันบกบ่ได้ปะจ๊ะ ยังอยู่ สาวน้อยเอาใช้ยังน่ะ หนังยางในมือน่ะ มิน ส่วนหลายคนบ้านเฮาเด็กน้อยใช่มักเอาหนังยางใส่แขน
บ่เล่นลูก มันเปื้อน
ชื่อหยังอะนะ เพิ่นชื่อหยังเนาะ
ว่าสิออกก่อนก็ได้ แล้วจะน้อยสิไปจุ่มอยู่อันนั้นเลยทั้ง
ชื่อหยังลูกเจ้า
ชื่อลอย
น้องลอย
โดย
โอ้ ลอย ม่วนบ่มาบ้านปู่ ว่าสาวลอยแล้วว่ะ
โดยลูก โดย
แล้วบ่ได้เข้าโรงเรียนบ่
บ่
โอ้
เรียนไกล
5 ปีแล้วยังบ่ได้เข้าโรงเรียน จึงพอได้จังว่านั่นเนาะ ม่วนบ่ เมือ บ่เมือบ่บัดนี้ สิอยู่นำอันใดป้าแตวบ่บัดนี้ อยู่นำลาวบ่ อยู่ป้าแตวบ่ อยู่เป็นลูกสาวลาว ลาวมีแต่ลูกชาย ให้พ่อกับแม่เจ้ากลับไปกนมันบัดนี้ พุ้นได้เฮือนซานแล้ว ขึ้นเฮือนจังมาบัดมาฮับเอาเจ้า
บ่เมือเลย
บ่เมือเลย อยู่นำป้าโลดเนาะ โรงเรียนใกล้นะ โรงเรียนกำลังสร้างนี่ ถ้าอยู่สิเอาอยู่บ่แตว
เอา
แต่ปัญหานี่ย่านพ่อแม่เมือแล่นเลยนี่
แม่น
ใหญ่ปานนี้เนาะแตวเนาะ แม่น โอ้ย ให้แม่เจ้าเมือเลี้ยงน้องบัดเนาะ แต่ก็เห็นสิทธิ์นำ
นึ่งข้าวนึ่งน้ำเป็นแล้ว
บ่ โอ้ โอ้ โอ้
ค่อยติลูก
เต็มหน้าป้าเจ้าเลย
อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด
จะได้มาหาป้าก็เป็นคนหลังเด้อได้เจ้าบัดนี้มาหาป้าอันกำลังดัง มาดิดนำ จักหน่อยก็ได้เมือแหละ ลาวว่าบ่โพน เมือก่นมัน รับจ้างก่นมันอยู่พุ้น หาเงินเลี้ยงครอบครัวเนาะ แล้วมื้อเก็บเงินลูกสิออกบัดนี้ ในครอบครัว แต่ดีว่าในครอบครัวของน้องเพิ่นบัดข้าวน้ำจำปานี่ ถือว่าบ่ได้ขาดแคลน แต่ขาดแคลนหลักๆ นี่คือเงินเนาะ เงินใช้ในประจำวันในครอบครัว ไปซั่น โดย กินบ่ขนม บ่ เจ้าบ่เว้าโรย
โดย
โรยก่อน กินบ่ขนม แน่ เอ้ยเลย
โดยติลูก
มื้ออื่นพุ้นนะป้าสิซื้อมาฝากเด้อ มื้ออื่นเด้อ มื้ออื่นป้าสิซื้อขนมมาฝากเด้อ แน่ อยากกินขนมหยัง สิจะป้าก็สิไปสิแล้วสิบ่ได้กินขนม <laughs> บ่
เฮ็ดเองติลูก
น้ำอะไร ป้าแต๋วเจ้ายังใส่เสื้อสีขาวซะเนาะ น้ำขี้ตมบัดนี้
ผักนี่สิคั้นส้มคือกัน
บ่ จักหน่อยสิเลือกออก
สิเลือก เบิดน้ำมันบ่ลง มันเน่าอยู่นี่เนาะ ไป สิก็สิประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ย กับครอบครัวของน้องแต๋วเพิ่น หรือว่าเพิ่นมาคบกันเนาะ ตั้งช่วยกันลกผัก ลกผักออก ตัวนี้แล้วก็เอาไว้กินกับป่น แล้วก็ไปคั้นส้มแน่ ลูกเจ้าสิบ่ได้เมือนำมาแล้วบัดนี้ สิอยู่นำป้าแต๋วอ่ะ สิให้อยู่อยู่บ่ โอ้ สิบ่คิดฮอดลูกบ่ซั่นเนาะ
คิดฮอดไปหา
คิดฮอดก็จังมาหา เวลามีเงินเนาะ
โดย
โรงเรียนใกล้เด้ โรงเรียนบ้านน้อง บ้านนี่เพิ่นกำลังสร้างได้นี่ ลงไปเบิ่งแล้วบ่
เบิ่งหัว เบิ่งหัวป้า เบิ่งหัวป้า
ไปเบิ่งบ้านทางบ่อเตียง เห็นบ่อเตียงนะ
เออ ลงไปเบิ่งโรงเรียนบ้านเฮา แต่อยู่พุ้นหาโรงเรียนไกล ลูกก็เลยบ่ได้เข้าโรงเรียน
โดย
บ่มีความรู้ก็บ่ดีเด้เนาะ บ้านเมืองเฮา แล้วมื้อสิเจริญน้องเอ้ย ไปซั่น ก็สิประมาณนี้แต๋วเอ้ย โดย ทางน้องเพิ่นเอา